GPS News.
บริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัด โดยนายพิทักษ์ พฤทธิสาริกร รองประธานกรรมการบริหารอาวุโส ร่วมกับสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 จัดการแข่งขันกอล์ฟสตรี Honda LPGA Thailand 2014 ระหว่างวันที่ 20 ถึง 23 กุมภาพันธ์ 2557 ณ สนามกอล์ฟสยามคันทรีคลับพัทยาโอคอส พบนักกอล์ฟ LPGA ทัวร์ที่มีอันดับรายได้ประจำปี 2013 สูงสุด 60 อันดับแรก และนักกอล์ฟรับเชิญอีก 10 คน แข่งขัน 72 หลุม แบบไม่มีการตัดตัว พร้อมรางวัลพิเศษรถยนต์ Honda Accord ใหม่ รุ่น 2.4 EL Navy สำหรับ Hole in One ที่หลุม 16
A man called you on the phone, no one's home. Baby, why'd you leave me alone?
มหาวิทยาลัยรังสิตรับมอบทุนการศึกษาและการวิจัยทางการแพทย์จากมูลนิธิลองกานอย โดยมอบทุนให้แก่นักศึกษาแพทย์จำนวน1ทุนแบบเต็มจำนวนตลอดหลักสูตร 6 ปี ทุนการศึกษาแก่นักศึกษาคณะเภสัชศาสตร์และคณะการแพทย์แผนตะวันออกในโครงการสหกิจศึกษาคณะละ2ทุนและทุนสนับสนุนการวิจัยให้แก่บุคลากรในคณะเภสัชศาสตร์และคณะการแพทย์แผนตะวันออกคณะละ2ทุนเพื่อแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายและเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติต่อไปในอนาคต
You know I hopped into my car.
อากาศดีๆ ลมเย็นๆพัดผ่านให้หนาวสะท้าน ยิ่งมีวันหยุดยาวก็คงต้องออกไปชาร์จแบตเพิ่มพลังใจพลังกายให้กับตัวเองซะหน่อย แต่จะไปเที่ยวหน้าหนาวที่ไหนดีล่ะ ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแยะเลยค่ะ ลองดูกิจกรรมจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานเพชรบุรี ซึ่งได้มาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว รับไอหนาวเคล้าสายหมอก สัมผัสความงดงามของธรรมชาติและขุนเขา ณ อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน หรือที่เขาพะเนินทุ่ง จังหวัดเพชรบุรีกันค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับเมืองพัทยาได้จัดงานเทศกาลพลุนานาชาติ พัทยา โครงการศูนย์การเรียนรู้ฟอร์พาร์คร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดงานฟอร์พาร์คกลับมากอดวังน้ำเขียวอีกครั้งตั้งแต่วันนี้ถึง 31 มีนาคม 2557 ณ บริเวณเขาแผงม้า อำเภอวังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา ภายในงานพบกับดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์กว่าแสนต้น กว่า 20 สายพันธุ์ ในสวนสวยบรรยากาศของเขาวงกตสวนดอกไม้แนวตั้งแบบ 360 องศา สำหรับผู้สนใจสามารถเดินทางมาร่วมงานได้ โดยค่าเข้าชมสำหรับผู้ใหญ่ 100-150 บาท สำหรับเด็กและผู้สูงอายุ 50 บาท สอบถามเพิ่มเติมได้ที่โทร 081 372 8851
นี่คือเพลาของปิกอัพธรรมดา เวลาขนของหนักๆเนี่ย ก็ต้องมาลุ้นว่าไหว หรือว่าไม่ไหว <laughs> ขาสั่นดิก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 แต่ถ้าเป็นเพลา heavy duty ของทาทา ต่อให้ขนมากขึ้นอีกเท่า อีกเท่า ก็ยังสบาย เปรียบเทียบไปดูแบบนี้แล้วเนี่ย จะเลือกแบบไหนล่ะครับ
ครั้งแรกของปิกอัพเพลาท้ายฉีกกฎการบรรทุกด้วยเพลา Heavy Duty ยกชุดจากโรงงานอึดทุกการขนจัดเต็มทุกพื้นที่ทาทาซินอตใจแอน Heavy Duty
กลับรถยังทันพี่
ทางเดียวจะถึงแล้วครับ
สามถังชัวร์กว่าน้อง
ประหยัดด้วยก๊าซ3ถัง ทนทานและสมรรถนะชัวร์ด้วย CNG Plus ใหม่
ระบาทาทา CNG Plus ใหม่ไงพี่
เอ้า การหมดเหรอน้อง
บะทาทา CNG Plus ใหม่วิ่งไกลมั่นใจ
คาดเข็มขัดนิรภัยให้1คะแนน
อ๋อเหรอ ขอบใจจ้า
หยุดให้คนข้าม3คะแนนเลย ไม่ฝ่าไฟเหลืองก็1คะแนน ให้ทางคนอื่นไปก่อนเอาไปอีก3คะแนน
แล้ววันนี้พ่อได้กี่คะแนนจ๊ะ
9 เต็ม 10ค่ะ
เอ๊ะหายไปไหน1คะแนนนะ
วินัยและน้ำใจบนท้องถนนเริ่มต้นได้ด้วยการเป็นตัวอย่างที่ดีโตโยต้าถนนสีขาว
TIVCT engine, Power Shift, ESP, Activate Sync.
Sync.
Any last calls or music requests?
Please say a command. Please say a command.
ให้ทุกคนสัมผัสเทคโนโลยีเหนือชั้นใน Ford Focus 1.6 ลิตรใหม่ <laughs> เกือบทุกคน
ชอบท่องเที่ยวกับสถานที่เที่ยวของประเทศไทย ชอบยานยนต์ พบยนตรกรรมใหม่ๆในตลาดประเทศไทย ชอบกีฬามอเตอร์สปอร์ต ตื่นเต้นเร้าใจกับเกมการแข่งขันที่หลากหลาย ชอบวาไรตี้ยานยนต์ต้องไม่พลาด วันอาทิตย์ 5 โมงเย็นเป็นต้นไป
พวกเขากำลังทำอะไรอยู่นะ
กิจการกำลังขยายก็คงวุ่นๆตามภาษานะ
หรือว่าพวกเขากำลังพาตัวเล็กไปเรียนพิเศษ
หรือไม่เขาก็อยู่กันสองคนเหมือนกับเราตอนนี้
ไปเที่ยวกันค่ะ
Honda Free ใหม่ อิสระลงตัวทุกรูปแบบการใช้ชีวิต
Modern Premium คืออะไร นี่คือมาตรฐานความมั่นใจล่าสุดสำหรับรถยนต์ในปัจจุบัน นี่คือการยกระดับความพึงพอใจในทุกระยะทางการใช้งาน ด้วยการรับประกันที่นานกว่า All New Hyundai Sonata Sport กำหนดมาตรฐานใหม่ของความมั่นใจบนความหรูหราพรีเมียมเต็มสมรรถนะ เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม Modern Premium กับการรับประกันที่นานกว่าได้แล้ววันนี้ ถึง 31 พฤษภาคม 2555
Hyundai.